ขอให้พระอาจารย์อธิบายคำว่าขันห้าโดยละเอียดพร้อมยกตัวอย่างเวลาปฏิบัติครับขันขันห้าเวลาปฏิบัติอ๋อก็เวลาโยมนั่งรู้ลมหายใจเนี่ยนะเมื่อเช้านี่เองพายโยมก็นั่ง สมาธิแล้วก็โยมก็บอกจิตดีฉันนะคิดแต่เรื่องโมโหเรื่อยเลยอืมนี่จิตมันไปงั้นเราให้นั่งรู้ลมหายใจมันไปคิดเรื่องโกรธไม่พอใจใช่ไหมอ่าเพราะนั้นเวลายโยมนั่งรู้ลมหายใจเนี่ยลมคืออะไรลมคือรูปพระศาสดาตรัสไว้เองพระองค์ตรัสว่า ลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนั้นคือกายอันหนึ่งในกายทั้งหลายเห็นนะลมคือกายเพราะนั้นเวลาโยมรู้ลมโยมไม่ต้องไปกังวลเอ๊ะฉันยังไม่ได้พิจารณาผมขนเล็บฟันหนังเลยหรือกระดูกน้ำเหลืองน้ำเลือดไม่ต้องนะโยมอยู่กับลมเนี่ยพระศาสดาอธิบายจนกระทั่งเข้าวิมุตได้เลยไม่ต้องอย่างอื่นเพราะนั้นยืนยันโดยคําพระศาสดาว่าลมคือกาย กายคือลมนะลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนั้นเป็นกายอันหนึ่งในกายทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกษุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำเห็นนะ,ะนั้นตามเห็นกายในกายไม่ใช่โยมต้องพิณาธาตุินอย่างเดียวอยู่กับลมก็ได้นะและเรียกว่าผู้นั้นกําลังทําความเพียรเผากิเลส โยมอยู่กับลมน,ลลนี่เผากิเลสแล้วนี่เผากิเลสเพราะจิตมันอยากจะเคลื่อนออกไปเห็นนะเพราะนั้นโยมรู้ละรู้จักละลมคือรูปนะจากนั้นรู้ลมไปมาปุ๊บไปคิดเรื่องอดีตความจำได้ใหม่รู้ผู้เจ้าเรียกอะไรสัญญาเห็นนะอ่าสัญญาเกิดเวลาโยมไปคิดสัญญารูปจะดับจิตจะดับจากรูปคือลมหายใจ แล้วจิตดวงใหม่จะไปเกิดในสัญญายมเพลินไปสักหนึ่งนาทียมดึงกลับมาอีกสัญญาจะดับลมจะเกิดรูปนามเกิดดับแล้วแค่นี้แค่นี้เองเห็นไหมพระเจ้าอาธิบายด้วยพระองค์เองในเรื่องของอาหารสี่ในเรื่องกัพรีอาหารสีตั้งแต่กัพลีกาลาอา,าหารผัสสอาหารมโนสัญเจตนอาหารวิญญาณอาหารแล้วอธิบายในวิญญาณอาหารว่ารูปนามเกิดดับแค่นี้ ใครเห็นแค่นี้อริยาสาวกผู้นั้นเนี่ยกำหนดรู้การเกิดดับของรูปนามได้แล้วแค่นี้เองนะยมรู้จักอะไรรูปสัญญาดึงมาลมสักพักไปคิดอนาคตสังขารดึงกลับมารู้ลมสักพักหนึ่งไปสุบทุกข์พอใจไม่พอใจแล้วดึงกลับมาลม จิตจะวนอยู่แค่สี่ธาตุนี้วิญญาณขันจะวนรู้อยู่แค่รูปเวทนาสัญญาสังขารตรวจได้เป็นปัจจตังของแต่ละคนเห็นไหมว่าสิ่งเหล่านี้มีอยู่ในตัวของเราซึ่งคำถามนี้ไม่น่าเกิดเลยเห็นนะมันแปลกมะมันเป็นเรื่องของเราแต่เราไม่รู้เพราะเราไม่รู้บัญญัติศาสดา ไม่รู้ความหมายแห่งสัญญาไม่รู้ความหมายแห่งสังขารไม่รู้ความหมายแห่งเวทนานก็มีอยู่กับเราอยู่ตลอดเวลาพระตถา,าคตจึงบอกว่าพระองค์พูดในเรื่องที่ตัวเราเนี่ยมีไม่ได้พูดในเรื่องที่ตัวเราไม่มีเรามีอยู่หมดเลยเพราะนั้นศาสดาจะเป็นคนบัญญัติชื่อของธรรมชาติต่างๆและโยมไปบัญญัติใหม่ไม่ได้เลยนะธรรมะชั้นลึก ถ้าโยมไม่ใช้บัญญัติศาสนาจะสับสนอธิบายต่อไม่ได้โยมจะหมดคําพูดหมดบัญญัติที่จะใช้เพราะนั้นพระเจ้าจะบอกยาบัญญัติใหม่ตถาคตเป็นคนบัญญัติตถาคตย่อมรู้พร้อมเฉพาะถึงพร้อมเฉพาะซึ่งธรรมธาตุนั้นครั้นรู้พร้อมเฉพาะแล้วถึงพร้อมเฉพาะแล้วย่อมบอกย่อมแสดงย่อมบัญญัติย่อมจําแนกแจกแจงย่อมทําให้เป็นเหมือนการงายของดีควั่มนะพระองค์จะเป็นคนแจกแจงแจกแจงออกไปธรรมชาติอะไร ไปทีละเรื่องทีละเลา่าจนโยมค่อยๆเข้าใจสาวกค่อยๆเข้าใจไปตามลําดับใครจะอธิบายธรรมธาตุในโลกธาตุนี้ได้ทั้งหมดได้ดีได้เก่งอย่างพระศาสดา,ศา,ศาไม่มีไงโยมไม่มีพระองค์จึงบอกอย่าฟังคําคนอื่นฟังคําตถาคตคนเดียวนะเพราะนั้นถ้าโยมไม่ฟังคำท่านคำตถาคตหมดสิทธิ์เลยโยมจะไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้เนาะแล้วมันอย่าศาสดา,า,าไม่ยากเกินไปมันคือคมความจริง ยากง่ายต้องเอามาทีหลังต้องเอาเรื่องความจริงมาก่อนความจริงอยู่ที่ไหนใช่ไหมพุทธวจนะนี่เป็นอย่างนี้นะเพราะนั้นตรงนี้โยมก็นั่งดูไปดูมาก็เห็นครบละขันห่าวิญญาณคือผู้รู้ลมหายใจเข้าออกไม่มีความรู้อะไรใครรู้ว่าลมไหลเข้าไหลออกวิญญาณเพราะฉะนั้น พระาศาสดาจึงไม่เคยสอนเรื่องคำบริกรรมเลยทั้งชีวิตถ้าโยมเจอพระาศาสดาสอนเรื่องคำบริกรรมเอาพระสูตรมาให้ตามาดูด้วยอาตามาจะเปลี่ยนคำสอนเดี๋ยวนี้นะแต่ถ้าไม่เจอโยมเปลี่ยนไหมอใครใช้อยู่โยมกล้าเปลี่ยนไหมเปลี่ยนตามพระาศาสดากันเดี๋ยวนี้เลยโดยอาศัยตำราเดียวนะคือบาลีสมรัฐและตรวจได้วินาทีเดียวเดี๋ยวนี้ใช่ไหม แลกกันมั้ยอ่าอัตมาให้โยมเปลี่ยนหรือจะอัตมาจะเปลี่ยนแลกกันก็ได้โยมค้นคว้ามาเลยถ้าโยมเจอว่าศาสดาเจ้าชายศิทธศัดเคยสอนคำาบกรรมงัดพระสูตรมาเลยใช่มั้ยอ่าแล้วเรามาเปลี่ยนกันนะอ่าเพราะนั้นถ้าเคยสอนอ่าสาลีบุตรท่องคำาบกรรมอย่างนี้อย่างนี้นะอ้าวเรามาทํากันก็ในเมื่อไม่สอนเราก็ไม่ไม่เติมบัญญัติไม่บัญญัติสิ่งที่ไม่เคยบัญญัติ ไม่เพิกถอนสิ่งที่บญญัติไปแล้วต้องจําอย่างขึ้นใจตรงนี้เพราะฉะนั้นถ้าโยมมีคําบริกรรมโยมจะไม่รู้จักผู้รู้เลยสักทีโยมจะรู้จักแต่ผู้คิดโยมนั่งคิดคําบริกรรมตลอดคิดตลอดเลยพร,พระพุทธเจ้าให้รู้จักจิตตสังขารการปรุงแต่งของจิตการคิดแล้วทําจิตตสังขารให้หลํางับสงบหยุดเข้าใจไหมอา่า ในอาณาปานาสติสูตรนะนี่รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตสังขารแล้วทำจิตตสังขารให้ลำงับหยุดการปรุงแต่งจนรู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตต่อไปลองดูต่อไปพอจิตตสังขารลังับโยมจะรู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตนะจะเข้าก้าวเข้าไปสู่จิตตานุาัสสนาเพราะนั้นการรู้ลมหายใจเข้าออกเนี่ยจิต รู้ลมเนี่ยพลิกไปได้4มีมุมโยมโฟกัสไปที่ลมหายใจจะเป็นกายานุปัสนาและทำอันเดียวก็หลุดพ้นได้ไม่ต้องวิ่งไปทำเวทนาจิตตาธรรมาก็ได้นะพระศาสดาอธิบายเองเลยว่ารู้ลมหายใจเข้าออกสติปัฏฐานกายาบริบูรณ์ยังไงโพชฌงบริบูรณ์ยังไงวิมุตต์เกิดขึ้นได้ยังไงแล้วย้อนกลับมาอธิบายใหม่นะเธอรู้ลมหายใจนะ และถ้าเธอพลิกมุมไปว่าการทำในใจเป็นอย่างดีตอนลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนั้นเป็นเวทนาอันหนึ่งในเวทนาทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกสุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่เป็นประจำเห็นเวทนาในเวทนาอธิบายด้วยลมหายใจอีกแล้วเห็นไหม แล้วก็อธิบายต่อไปถึงสติปัฏฐานบ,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 บริบูรณ์โพชฌงค์บริบูรณ์วิมุตติบริบูรณ์แล้วพระศาสดาย้อนกลับมาอธิบายลมหายใจใหม่ว่าถ้าเธอพลิกไปดูมุมของรู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตถ้าเธอเห็นว่าจิตเธอกําลังรู้ลมนี่เป็นจิตตานุปัสสนาพระองค์ใช้บทพัน,นะว่าเราไม่กล่าวนะอาณาปานสติว่าเป็นสิ่งที่มีได้ แกผู้มีสติอันลืมหลงไม่มีสัมปชัญญะเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกษุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นจิตในจิตอยู่เป็นประจำดูจิตดูอย่างนี้เห็นนะเพราะฉะนั้นถ้าโยมไปคิดอยู่โยมจะรู้รู้จักจิตไหมไม่รู้จักโยมจะรู้จักแต่ผู้คิดไม่รู้จักผู้รู้ที่รู้ลมอยู่เฉยๆเห็นนะนี่เป็นเหตุผลง่ายๆทําไมพุญเจ้าไม่เคยสอนคาบริกรรมเพราะโยมจะไม่รู้จักผู้รู้นะ สาวกมาแต่งเองเรื่องคําบริกรรมเนี่ยมาแต่งกันเองนะในยุคหลังๆเพราะฉะนั้นถ้าโยมเห็นว่าผู้รู้ฉันกําลังรู้ลมนี่เป็นจิตตาลุปัาสนาและเธอกําลังทําความเพียรเผากิเลสแต่ถ้าใครเห็นความไม่เที่ยงจางคลายดับไม่เหลือสลัดคืนจิตที่กําลังรู้ลมแปลเปลี่ยนฟับปับ๊บไปไปเกิดตรงนั้นดับตรงนี้เกิดตรงนี้ดับตรงนี้เกิด,ตร,ดตรงนั้นคนนี้จะเป็น มานุปัสสนาสติปัฏฐานเห็นความไม่เที่ยงจางคลายดับไม่เหลือสลัดคืนนี่เห็นความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำความจางคลายอยู่เป็นประจำความดับไม่เหลืออยู่เป็นประจำสลัดคืนอยู่เป็นประจำเป็นผู้ตามเห็นธรรมในธรรมเห็นไหมอัตมายืนยันโดยคำพระศาสดาตลอดไม่มีคำสาวกนะไม่เอาอาจารย์คนไหนก็ไม่เอาพระศาสดาอันดับหนึ่งเก่งที่สุด <c oughs> นั้นโยมจะได้มั่นใจได้เลยว่าใครจะพูดขัดแาบนี้คุณนะ่ะต้องเปลี่ยนคําพูดไม่ใช่ให้ศาสดาเปลี่ยนคําพูดใช่ไหมพระศาสดาพูดมาก่อนคุณสองพันกว่าปีและคุณเป็นสาวกสาวกแปลว่าผู้ฟังคําสอนของศาสดานะอ่าไม่ใช่คิดเองอย่าพูดเองนะ